สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสู้มังสู้แจค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ลูกหลานพาไปเที่ยว ทางอำเภอชานุมานเนาะค่ะทางแก่งคันสูงเนาะค่ะ ทางบ้านหนองแอมพุ่นนะคะ ตามมาเบิ่งมาชม ตามมาเที่ยวนำกันค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
ตามมาบ่ทันมันบ่ข้างมาออกเลยโลด เออ อืม
เออสิแม่นนี่
อ้าว
เห็นนี่เห็นแหละ
เบิดแล้วบ่มีไผมาจากห้องเลย
มีหมดบนขาขายเขา
บ่มีเลยมีไผจักคนเลยอย่าลุมพุ่น
มันเป็นน้ำโค้งห้อมหรือว่าไง
อืม
เรียนขั้นสูงเฮาเลยมาอยู่แต่ว่าเฮ้ยได้นี่บ่ได้ดีบ่ได้มา เฮาเลยมาอยู่หรอวะ
นะบ่เคยมาจักเทื่อ
บ่
เสร็จแล้วเอาไปมา
เฮามาก็บักดำบ่
ขออนุญาตบาดค่ำเด้อ
อันนี้น้ำคลองบ่หรือน้ำหยังอันนี้
ฟังเล่าบอกว่าสิบ่ตก
เออทางหน้าหรือทางไหนอันนี้
นี่มันออกไปไหนบ่
ดอนดอนประเดี๋ยวดอนเออดอน
เขาว่าอยู่คือสิห้อมแท้
เออถ้าคุณกับน้ำคลองแน่นอนเนาะ
น้ำคลอง
น้ำคลอง
ห้ามผ่านเพิ่นว่า
ได้เมิด ไปไหว้จะก้อนหนึ่งให้ไหว้
ปลูกต้นเดียวน่ะคุ้มเป็น10ต้นพอมันออกงา
อุ้ยเนาะจะได้แนวเลยเห็นดิ โอ้
โอ้
น้ำขึ้นเนาะ
สงสัยน้ำขึ้นเขายังบ่ให้ลงอันนี้บ่จักแม่ เฮาว่าเขาสิบ่เปิดหม้องเที่ยวเฮาว่า
ป่าพี่เนาะเนาะ ว่านั่งซีเบ็ดอยู่นี่เนาะ
เห็นบอกเขาไลฟ์สดอันมากินอาหารอยู่แก่งคันสูง ก็สิแม่นแท้แบบนี้แหละ เพราะว่าเขาสิมียามของเขา เฮาว่ายามน้ำลงเฮาว่า
เออ ยามเดือน 4 เดือน 5
น้ำบ่อนมันไหลชัดๆ น้ำตื้นได้อันนี้นะ บ่อนน้ำตื้น บ่เทื่อนั้นจะไปเว้าเอาเองเด้อ ไป
เอาไปดิ บ่มีแต่มื้อนี้หรือว่าซุมื้อมีอยู่
บ่ ซุมื้อก็เห็นบ่มี มื้อนี้ยังมีได้แน่
มันน่ะยามนาเนาะ ยามฝน
นาเวียกนางานเขา
จ้ะ
นา
ขึ้นไว้
เวียกนาไฮ่นานา
จ้ะ
เขาก็ยากเวียกยากงานเขา เขามีตลอด มันเป็นไปบ่ได้
มันมีตู้บริจาคอยู่บ่นี่
พูน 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 พูน
โอ้ อยู่พู้นเนาะ
ดอกไม้ธูปก็อยู่พู้น
โอ้ อันนั้นหลวงปู่หยัง
ปู่นี่หลวงปู่สวง
โอ้ สะพอคืออยู่
สุวรรณ
ยาย อันดอนอันนั้น เป็นดอนบ่หรือเป็นฝั่งลาว
ฝั่งลาวหมด น้ำลาวได้หมด โขง
บ่นะ เฮาเหลียวเห็นนั่นเป็นดอนหรือเป็นฝั่งลาว
ดอน ดอนกลางน้ำ
เออ มันสิมีน้ำฝั่งนั้นอีกเนาะ
จ้า โอ้ ใหญ่ๆ กว่าทางพี่นี่
เออ
นี่น้ำมันขึ้น มันบ่ใส น้ำมัน
บ่อยากคักเนาะ เห็นเข้ามานั่น
มันขึ้นแฮง เออ
ยามเดือน 4 เดือน 5 ยามสงกรานต์น่ะเนาะ
เอ้ย ใสคือตาแมว คือสิกินได้
มายามนี้มันก็น้ำขึ้นคือว่าหั่นแหละ
ฝนตก
พญานาค
อยู่ไสบ้าน
อยู่ทางมุกพุ้นนะยาย ทางสมปอย
ฝนบ่ตกบ่
บ่เด้ ตกนิดๆ ทางจังหวัดมุกดาหาร เอาแม่นในเมืองดอก อยู่บ้านนอกเฮานี่แหละ
จ้ะ พูนตู้บริจาค เอาดอกไม้ เอาตู้ แม่ ขอพรเพิ่น ได้โชคได้ลาภ สุขภาพแข็งแรง เป็นหม่องใดก็ให้ช่วงให้เซา เอาบ่ได้ไก่ มันต้องไก่ เออ ไก่ตอดเอา เออ ดอกไม้คนละกำ
มาแม่ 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 มาแม่
กลับบ่ยาย กดบ่ กดเนาะ
อย่าแล่นลูก อย่าแล่น
ไว้ในผ้า ผ้าน่ะ เห็นผ้าบ่นั่น มันเป็นตอกเจ้าน่ะ จ้า เออ น่ะ
เอา อยากถือก็ดี โอ้ หลานก็ดีแล้ว อยากถือ
จุดนี้จะให้คนไปว่า
มึงยายจุดซะก่อนลูก ยายจุดให้ก่อน อย่าเข้าไปเด้อลูกเด้อ ให้เฒ่าจุดก่อน ให้เฒ่าจุดก่อน นั่นนะ
ครับ หายายก่อนเด้อ หายายก่อน
หันกล้อง อีกหันกล้องนี่
มื้อนี้เนี่ยคนบ่หลาย น้ำยศยาย ไปซะก่อน จะไปแวะตลาด แล้วพี่น้ำเด้อ
อย่าเข้าไปเด้อลูกเด้อ อย่าเข้าไปเด้อ แม่ แม่อยู่พุ่นแหละ อย่าเข้าไปลูก มาพี้ มา มาพี้ มา มาพี้ มา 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 บูชาดอกไม้กับยาย มา อย่าขึ้นไปพุ่นนะลูก มาพี้ มา มานั่งขอพรก่อนลูก มาขอพรก่อน ถอดออกเกิบนะลูก เออ ถอดออกเด้อ ขอพรก่อนเด้อ อันใหม่โห นั่งลงลูก นั่งลง กราบ กราบ นั่งกราบเป็นอยู่บ่ลูก กราบเป็นอยู่บ่
โอ้เก่งเลย ได้ไง
นี่ มันคืออันต้องใส่ดอกไม้แดงยาย
โอ้ยเพิ่นใส่นี่บ่
บ่
ใส่ ปุ่นเพิ่นมักดอกไม้แดงดอกไม้นี่ใส่ให้เพิ่น ก็เห็นบ่ปู่เวสสุวรรณแดงหมด
แดงเบิดเนาะ ก็สิว่าซั่น ลางหม่องเพิ่นก็สิมีดอกบัวเนาะเฮาไปเนาะ
จ้า
ยายน่ะประจำอยู่นี่บ่ยายน่ะ
จ้า ข่อยอยู่ในวัดนี่มาหลายปีแล้ว
อ๋อเป็นผู้เบิ่งแยงเนาะ
จ้า ทำจังหันพระ มือสู่มือ
อันนี้องค์พญานาคนี่เพิ่นมีชื่ออยู่บ่นี่
ซื้อ อันนี้
องค์นี้นะเพิ่นชื่อจังได๋
ย่าปทุมมาอันนั้น
เออ
ศรีสุโธ
โอ้ยเนาะ สวยงาม
คือแล้ว อันนี้ก็ปู่เวสสุวรรณข่อยเป็นแม่เจ้าวัด เพิ่นเอามาอยู่นำแม่ตาบ่ดีเพิ่นก็เลยเอาแม่มาดูแลแม่มาเลี้ยง
เจ้า <laughs> มีคนเพิ่นมาไหว้มาหยังนี่ สมมักสมหมายหลายแล้วเนาะ
โอ้ย เจ้าอยากให้ลูกเป็นครูบ่อยากให้ลูกเป็นตำรวจบ่อยากให้ลูกเป็นทหารบ่อยากให้ลูกไปสอบอีหยังอีหยังได้ดีๆบ่เจ้ามาบน
อ๋อ
บนโลดคันมาได้น่ะ ผลไม้เก้าอย่างก็ให้เจ้าเว้า มา
อืม
ไหว้ คันสั่นกะ น้ำแดง
จ้ะ
คันสั่นกะไข่ต้ม
อืม
มาไหว้เพิ่น แล้วแต่เจ้าสิบอกเพิ่นสำเร็จทุกอย่างสำเร็จบ่มีว่าสิ ขนาดเขาไปเกาหลีพุ่นนะ เรียบร้อยให้พี่ให้น้องเพิ่นมาไหว้มาแต่งให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นกะ ปู่เวสสุวรรณกะ ขอเพิ่นจะอยากถือรางวัลที่หนึ่งอยู่อันนั้นเห็นบ่ เขาถือลูกพญายดอนบ้านแซง ได้ อันพ่อแม่เฮาป่วยอยู่บ้านบ่ป่วยติดสาดอยู่จักปีจักนี่แล้ว อยากให้เศร้าไปหาหมอหาหยังบ่ไดบ่เศร้าบ่หยังก็อุ้ยมาบอก ได้ ฟื้น มาบอก อยู่นี่มาเซ็นมาไหว้ทุกคน ก็สิฮู้นั่นข่อยอยู่นี่ก็สิฮู้เพราะว่าเขามาแก้บนก็สิฮู้
อ๋อ แม่น
คันฟังข่อยก็บ่ฮู้
อืม
ว่าเขาเศร้าแล้วเขาบ่เศร้าว่าเขาได้แล้วเขาบ่ได้
เขาก็มาเนาะ
เออ
เออกันได้ตามมากะ
อีแน่ แม่นาค อีนายหนึ่งนั่นสองคน คือเจ้ากับแม่นานี่
อืม
เออ แต่มันเป็นสาวๆแน่นะ
อืม
ปู ไหวปูไหว ปูหนูเล่นแชร์หนูเล่นแชร์เขาโกงหนู700,000 บาท
อืม
หนูโทรหา ติดต่อไม่ได้เลยเขาโกงหนูไปแต่2 ปีแล้วเขาโกงหนูไปได้2 ปีแล้วปู ปูตอนนี้ลูกไม่มีตังค์ใช้เลย ลูกขอให้เขา โอนให้หนูจัก30,000ได้ไหมปู โอนมาให้หนูจัก30,000หนูขอแค่30,000เว้าเลยกับบันนี้ละ เว้าน้ำพระอาจารย์ไป เราลงไป เทศลงไป อันนั้น ตั้งปลาเผาเขากินยังบ่ทันได้สุกเลย
เออ
แต่งมาว่าโอนมา30,000อีหลีขอ30,000ได้30,000อีหลีเกาะตะเกียกตะไคร้ดินขึ้นมาทั้งห้องทั้งไห้
เออแม่น
ดีใจภูมิใจหลาย
อืม
แม่น
หนูไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยโอ้อาจารย์หนูไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยหนูขอแค่30,000ได้30,000รู้หนูรู้งี้หนูขอเป็นแสนมันว่า โอ้ยมันนี่มาอัน ให้พระอาจารย์ไหว้พระอาจารย์อยู่2,000ตอน
อืม
วิทุกข์วิทย์ยากสุคนแหล้ว
ไหว้พระอาจารย์ 2,000ก็ว่าอุ้ยศักดิ์สิทธิ์แท้เด้อนี่ สุดยอดเลยนี่บนอันใดใดอันนั้นอีก
เออแม่น งามมากน้ำเพิ่นเพิ่นพามา
อันนี้บ้านน้องแอมแหล้วเนาะยายเนาะ
ก็นี่ลานเพิ่น
ฮะ
ก็นี่เด้ลานอีแอมนี่เด้นี่เด้แอมชนิชานั่น
บ่
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นไป
เดี๋ยวนี้มันเรียนอยู่สารคาม
แสดงอยู่ทั้งบ้านอยู่วังเดือน
ไปเดินสายเพิ่นเลยไปเลย
อืม
เดี๋ยวนี้กำลังได้อันนั้นยังเรียนอยู่ เรียนเพลงเพิ่นนั่นแหละ
มึงคงไปนำหลานบ่
อืม
อ่ะยายถือขนม
อุ้ยมันคือดีแต่น้องแม่นาสาธุ
มันบ่มีเงินแบก
สาธุเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่นาได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่นาปรารถนา สาธุ
อ่ะขอบคุณหลาย
อันนี้เจ้าเชื่อว่ามื้ออื่นวันพระ15 ค่ำ เขามาใส่บาตรอยู่ศาลานี่ มาใส่บาตรวัดพระบ่ได้ไปบิณฑบาตเขามาใส่บาตรนะพวกญาติโยม ตั้ง40 บาท ทุกเทื่ออันนี้จะได้ใส่บาตรให้มื้ออื่นบ่ได้ซื้อกินดอก
บ่เป็นหยังซื้อ
ได้ซื้อได้ใส่บาตรให้ได้เฮ็ดบุญให้
จ้าซื้อกระต้มขนมบนยาก ลูกก็
ซื้อขนมใส่บาตร
ไปวัดอยู่ไปกินคู่มือคือกัน เด้อหลวงปู่ไอ้สุขมัน
ไปใส่บาตรใส่พกให้เด้อมื้ออื่นเด้อเฮ็ดบุญให้
แก่งคันสูง
ไม่มีคนอยู่เลย
บ่มีไผเลย มากับบ่ได้มีไผ อยู่ไสนะ
ไปสองสามคน
อยู่ไสอยู่แถวนี้บ่
ลูกก็อยู่เชนุมานเนี่ยอยู่ที่อำเภอ พอดีขี่รถผ่านมาซื้อ
มาหาเที่ยวเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
จ้ะ
ได้เนาะ ได้แล้วอ่ะ
หน้าแถวนี้บ่งามจนตายเนาะผลิตเนาะ
หน้าเฮาไว้เลยนี่แหละ
จนเหลืองหมดแหละ
มันแดดเด้มันก็เป็นนี่แหละ
บ่หน้าเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้นะเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เฮ็ดให้
ยาย
เออ
แวะตลาดไอ้สนุมานก่อนเนาะ
ดอนตาลพุ่นนะ
บ่แวะทั้งสองเลยนะ
โอ้
เดี๋ยวได้
เขาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ไม่ใช่ดิเฮาก็อยากซื้อนี่แหละ
เราบ่อยากซื้อบ่ต้องลงให้เราอยู่ทางรถ
ไม่ไว้ได้
เวรถ
เวรถเวซื่อ
ให้
เวรถธนาคารก็มาปานนี่เนาะบ่ได้
เอออีน้อยสิเอาให้ไว้โลดบ่เอากูจะนำแม่มึงว่ะ
ค่ะนี่คือผู้น้อยใจดีค่ะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดี
พอแล้ว
พาแม่เฒ่าไปเที่ยวบ่
พาแม่เฒ่ามา
เท่าเอ้ยไปอันนั้น ไปไอ้ด้านที่อินเที่ยวนามันงามเลยนะปัจจุบันถามปริศว่ายังบ่เคยไปอยู่
เอ้ากูก็บ่ไปจักเทื่อเขาเคยไปอยู่แต่บ้านบ่ทันแล้วตอนถัดไป
เออเที่ยวนี้มันงาม
เดี๋ยวเธอหนาจะไป
เป็นโชว์ลงอัน
เอออยู่ในถ้ำน่ะหินย่อย
เห็นแล้วแต่ว่าเป็นเมซี่แหละอันนั้น
เห็นแล้ว
คือเรียนไว้แท้
บ่ทันเฮาดอก
แม่นบ่
สาวหน่อยหลายเนี่ย สามีเมยนี่เต็มนะ
เขาโรงเรียนเขาอยู่นี่